สวัสดีครับทุกคนครับ ผมยังอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ วันนี้ lekaround Coffee อยู่ที่ป่ายางครับผม นี่เห็นไหมฮะข้างหลังผม ป่ายางจริงครับ บรรยากาศแบบชิคๆชิลๆเลย แล้วก็เป็นแบบ คาเฟ่แบบสไตล์ญี่ปุ่นมินิมอลมินิมอลนะฮะน่ารักเลย แล้วก็เรามาภูเก็ตพอดีก็เลยหาเวลานะครับ มาแวะชิมที่นี่นะครับ จะเป็นยังไงกาแฟอร่อยไหม แล้วก็มีอะไรทานบ้าง ไปดูครับไปครับ GOMUNOKI SLOW BAR นี่คือที่มายังไง
คือ GOMUNOKI ก็คือแปลตรงตัวจะเป็นคำว่าต้นยางในภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่ง เราใช้เป็นภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าเรา ทำเป็นแบบ slow bar เราก็จะพิถีพิถันนิดหนึ่งเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
ใช่ค่ะ
ม
ก็จะเป็นที่มาของชื่อ
ครับผม
ด้วยค่ะ
ก็เข้าธีมเลยอยู่ในป่ายาง
ใช
นะค่รับ
ค่ะ
อือฮึ
ตอนแรกเลยที่คิดจะเริ่มต้นน่ะค่ะ เคยคิดแค่ว่าจะมีแค่ drip แต่ทีเนี้ยเราอยากจะรองรับลูกค้าที่มากขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลย เพิ่มเป็นตัว ROK ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่ง มันโอเคที่สามารถ มีเครื่องดื่มที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนที่ไม่ทาน
อืม
drip ก็จะมีเป็นเมนู standard ของ Coffee ทั่วไปด้วย
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วก็คือว่าถ้า
ค่ะ
drip เนี่ยก็จะได้แบบ drip ร้อน drip เย็นใช่ไหมแต่ถ้ามีตัวล็อกเข้ามาก็จะทำเป็นเมนูใส่นม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เมนูอื่นๆได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วแล้วถ้ามาที่นี่แนะนำเป็นกาแฟตัวไหนนะครับ
ใช่ ถ้าแนะนำใช่ไหมคะ คือก็แล้วแต่ลูกค้าชอบด้วยใช่
โอ้
เพราะจะมีบางคนที่มาเพื่อที่แบบกิน
มีหลายตัวเนาะ
drip อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าถ้าคนไม่ทาน drip ก็จะแนะนำเป็นเมนู ROK
อืม
ใช่ค่ะ อย่างของ ROK เราก็จะแนะนำถ้าทานเป็นนมเราจะแนะนำเป็นลาเต้เลยเป็นเมนูง่ายๆที่กินได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ด้วยความที่ของเราใช้เป็นเมล็ดคั่วกลางที่สามารถทานกับนมได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเติม
ครับ
Syrup หรืออะไร
ครับผม
ค่ะ
เมื่อกี้ผมลองชิมตัวนี้นะครับเป็นลาเต้เนาะก็กลมกล่อมดีครับก็คือนมกับตัวกาแฟเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันรู้สึกว่ากินแล้วแบบ
ค่ะ
มันละมุนอ่ะ
ค่ะ
อืมอร่อยอร่อยครับนั่งจิบไปเพลินๆเลย
ใช่ค่ะ
<chuckles>
ใช่ด้วยความที่อย่างร้านเราจะเลือกใช้นมที่พิเศษขึ้นมานิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นสูตรของทางร้านเนาะ
ใช่ค่ะก็เพื่อที่จะว่าให้มันไปกับกาแฟได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม นี่นะครับเมนูของทางร้านนะครับ GOMUNOKI เนาะก็จะมี นี่ครับก็บอกเลยว่าจาก ROK เนี่ยทำอะไรได้บ้างก็จะมี espresso อเมริกาโน่คาปู นี่คาราเมลมัคคิอาโต้ก็มีนะครับเริ่มต้น70 บาทนะครับอ๋อถ้า tea นี่คือเป็นทำแบบไหนฮะ
ถ้า tea อย่างตัว signature ของร้านจะเป็นตัว London Fog อะค่ะ แล้วก็จะเป็น Earl Grey ค่ะ ตัวนี้ก็จะทานง่ายก็จะเป็นเมนูนี้ที่ทำให้ชิมนะคะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก
นี่เม็นูนี้นะครับอันนี้อะไรเอ่ย
เป็น London Fog ค่ะ แต่ว่าทำเป็น เย็น
London Fog นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเป็นชาจะไม่ใช่เครื่องอ๋อครับ
ใช่ค่ะอย่างจะมีอย่างตัวมัตจะของเราก็เป็นนำเข้า
อื
ค่ะ เป็นของ
ม
ญี่ปุ่นเลยก็จะมีเกียวโต
ครับครับ
มีชิซูโอกะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้มาจากเกียวโตชิซูโอกะ
ใช่ค่ะ
โฮจิชะลาเต้อ๋อนี่เป็นชื่อเมนูเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับราคาก็เริ่มต้นของไทยก็50 บาท
ค่ะ
50 60 70
ใช่ค่ะแต่เมนู
ครับผม
Thai tea ของเราก็เป็น ชาที่ blend อีกเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นสูตรของทางร้านเนาะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ครับ นี่มีเอธิโอเปียปานามาเอกวาดอร์อินโดนีเซียครับแต่ว่าเมื่อกี้เห็นไม่ครบแสดงว่าแบบเมล็ดจะหมุนเวียนกันไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ทุกอาทิตย์คือจะแทบไม่เหมือนกันเลย
อื
ที่แบบเราเอามาลงเพราะแบบด้วยความที่เราอยากแชร์กับลูกค้าบางทีลูกค้ามาอาทิตย์ติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับ อ๋อ
เราอยากมีอะไรใหม่ๆที่ แชร์ให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็มาครั้งนี้อาจจะลองตัวนี้อีกครั้งหนึ่งอาจจะลองอีกตัวหนึ่ง
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม เอามีอื่นก็มีนะครับถ้าใครไม่กินกาแฟก็จะมีเป็นแบบเมนูช็อกโกแลต
ค่ะ ค่ะ
อะโวคาโด milk เนาะ honey lemon นะ
ค่ะ ทานได้ก็จะเป็นนมคาราเมล
อ๋อมีเมนูเด็กด้วย
ค่ะ
ครับผมเห็นเป็นตัวนี้อันนี้คือสั่งมาจากร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครอยากกินของอาราบิก้านะครับที่นี่ก็มีนะ
ค่ะ
นี่มานั่งชิมใต้ต้นยางนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง นี่อันนี้ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ครับใช้ทำกับตัว ROK นะครับเขาเรียกอะไรนะ เป็นเมนู
อ่า เมนูจำพวก espresso
อ๋อเมนูเอสเปรสโซ่ก็จะใช้ตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับเมื่อกี้ผมนี่ นะครับสั่งเป็นกาแฟดริปนะครับจากคุณขวัญนะครับเป็นกาแฟตัวไหนนะฮะเมื่อกี้
ตัว
ที่ผมลองดมกลิ่นอยู่
เมื่อกี้จะเป็นร่มเย็นค่ะ
เป็นกาแฟร่มเย็นนะครับเป็นกาแฟจากเชียงรายเนาะแล้วตัวอื่นๆก็มีนะอันนี้ของโคลัมเบียนะครับอันนี้ก็หอมมาก
ใช่ค่ะค่ะ
อันนี้คือเสียดายของปานามาหมดเมื่อกี้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเด่นวานิลาเลย
โอ้วานิลาหอมๆโอ้ยเสียดายมาไม่ทันหมดไปแล้ว
ใช่ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> นอกจากนี้ยังมีตัวของอะไรเอ่ยตัวนี้ ห้วยน้ำกืน
ใช่ค่ะห้วยน้ำกืน
อ๋อห้วยน้ำกืนเชียงรายนะครับห้วยน้ำกืน
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นห้วยหวายค่ะ
ห้วยหวาย
ค่ะ
แม่ฮ่องสอนโอ้ยมีหลายตัวน่าลองมากเลยเมื่อกี้ก็ดูคุณขวัญเรียบร้อยนะครับก็ดริปนะครับก็คือนี่จะได้เป็น
ค่ะ
นี่ดริปร้อนตัวนี้นะครับ หอมมาก
ค่ะใช่โทนมันจะเป็น red wine ชัดเลย
ดมยังเดาไม่ออกว่าเป็น red wine หรือเปล่า <laughs> นอกจาก
ใช่
red wine มันมีตัวอื่นไหมฮะ
มันจะไปทางพวกเบอร์รี่ที่แบบค่อนข้างสุกนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหวานแล้วก็ปิดท้ายด้วยเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเบอร์รี่สุกๆ ตอนนี้แบบได้กลิ่นแบบเบอร์รี่เบอร์รี่นิดนึงเดี๋ยวต้องชิมดู
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมก่อนครับ
<chuckles>
หอมมาก หอมฟุ้งอยู่ในปากตอนนี้
ค่ะ
หอมจริงครับ มันจะออกคือตอนนี้แบบได้กลิ่นเป็นแบบเบอร์รี่เบอร์รี่
ค่ะ
แล้วก็หวานหวานปลาย
ใช่ค่ะ
พอกลืนไปแล้วเนี่ยแบบกลืนน้ำลายตามในหวานเลยฮะ
ค่ะ
หอมหวาน
ค่ะ
after taste ดีครับ ชอบมากตัวนี้
แล้วถ้าสมมุติใครแบบทานโทนเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางร้านก็จะแนะนำเป็นพวก เบอร์รี่เป็นพวกอะไรอย่างงี้เป็นส่วนใหญ่
ครับ คือจริงๆอ่ะเปรี้ยวไม่มากเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบคือเหมือนจะไม่ขมเลยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะจะมีความใส
เนาะ
balance นิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ clean
ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเป็น red wine เด่นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ในเรื่องของกลิ่นเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมอาจจะไม่ค่อยกินไวน์ก็เลยแบบเดาไม่ออก
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าออกเบอร์รี่ <laughs> หอมอร่อยครับมาลองกันนะครับก็มาสั่งให้คุณขวัญนะครับก็ดริปนะครับแนะนำเลยตัวนี้อร่อยครับ
ค่ะ
นั่งจิบชิวๆนะในป่ายางนะครับ
ค่ะ
นี่ทุกคนนอกจากกาแฟยังมีขนมด้วยนะนี่มีอะไรแนะนำบ้างครับนอกจากตัวครัวซองอันนี้อะไรนะฮะ
จะเป็น Canelé ค่ะ
คาเนเล่นะครับนี่
ใช่
น่ากินมาก
ใช่อันนี้จะเป็น Homemade คือเราทำกันเอง
ทำเองด้วยนะครับตรงนี้อันนี้อะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น Pineapple Tart ค่ะ
Pineapple Tart
ใช่อันนี้ก็ทำเองค่ะ
นี่ทำเองนะครับนี่ น่ากินนะ น่ารักน่ารักงั้นลองตัวนี้ดีกว่า
ได้ค่ะ
ครับนอกจากชากาแฟยังมีขนมนะนี่ หอมมากนะครับแล้วก็ทำเองด้วยนะเป็น homemade นะครับ อร่อย <laughs> อ๋อ นี่สงสัยว่า ในป่ายางมีไฟฟ้าใช้ได้ไงครับเนี่ย <chuckles>
<chuckles> ต่อจากบ้านค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นบ้าน
ใช่ ใช่บ้านที่พักอยู่ตอนนี้
บ้าน บ้านพักตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ที่ตรงนี้เป็นของที่น้าสาว
น้าสาว ใช่ค่ะ
เอามาทำเป็น slow bar ซะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
บรรยากาศดีครับ ชอบชอบชอบ
ค่ะ เพราะว่า คือหลายๆคนจะกลัวว่าแบบถ้าในสวนยางมันจะทำได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
แต่เรารู้สึกว่าเออเราน่าจะทำได้อย่าง
ม ครับ
หลายๆคนมองปัญหาหลายๆปัญหาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็คิดว่าเออถ้าเราไม่ลอง
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า
ครับผม
ก็เลยลอง ค่ะ <chuckles>
ได้ครับบรรยากาศดีเนี่ยผมเห็นแบบเออยังนั่งชิลอยากแบบนั่งชิลยาวๆอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะตอนแรกที่มาที่นี่ก็รู้สึกว่าเออมันน่านั่งน่านั่งอ่านหนังสือหรือกินอะไร
อืม
ชิลๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เลยคิดว่าอยากแชร์มากกว่าอยากแชร์ให้แบบ คนที่มาว่าเออสวนยางไม่ได้มีแค่กรีดยาง
อืมใช่ครับ
ใช่
อันนี้ปกติก็ยังกรีดอยู่ใช่ไหมครับยาง
ยังกรีดอยู่ค่ะ กรีดปกติแต่ว่าช่วงนี้จะเป็นมีฝนเขาก็เลยจะยังไม่กรีดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ อืมได้มาแล้วครับทุกคนนี่คือเมนูลาเต้เย็นนะครับ อืมหอมมากหอมมาก นี่ นี่ใช้น้ำแข็งเนี่ยแบบนี้นะ อร่อยอะกลมกล่อมดีครับ อันนี้ใช้เป็นกาแฟตัวไหนนะครับ
อ่าตัวนี้จะเป็นตัวของจาก
กลมกล่อมดีหอม
Caro Roaster ค่ะจะเป็นคั่วกลางจะเป็น
อืม
blend process ด้วย
อ๋อเป็น blend มาคั่วกลางอืมหอมมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะทานง่ายนิดหนึ่งถ้าเป็น กับนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
อร่อยเลยครับทุกคนเนี่ย
<chuckles>
ตัวนี้คือสกัด Espresso มาจากตัวล็อกเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมเมื่อกี้เลยนี่ครับ อร่อยครับบรรยากาศต้นยางชิลๆนะฮะใครว่างเนี่ยแวะมานั่งชิลๆแล้วก็ถ่ายรูปได้เนี่ยครับระหว่างรอกาแฟนะครับก็มาเดินเล่นถ่ายรูปชิลๆนะฮะ กับอุโมงค์ต้นยางนะฮะสวยเลย บรรยากาศดีด้วยนะครับ แสงลงแบบลำไรอย่างเงี้ยสวยครับ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวจะลองชิม London Fog นะฮะเป็นชานะครับสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะฮะ London Fog Fog นี่คือเป็นแบบ เหมือนเป็น
เป็นแบบหมอก
หมอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันคือตัวข้างบนไหมฮะ
ใช่ค่ะโฟมใช่ค่ะ
เป็นฟอ งนมโฟมนะนี่ไง นี่ หอมครับ เดี๋ยวลองกันถ้าใครไม่กินกาแฟนะครับก็มาสั่งชากินได้ครับมีหลายเมนูเลยนะครับ
ค่ะ <chuckles>
รู้สึกสดชื่นนะครับ มันเป็นชาเย็นด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือได้กลิ่นของชาหอมๆ เป็นชาแบบสไตล์อังกฤษอะนะ ก็คือลอนดอนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แบบใส่นมใส่วานิลากลิ่นก็จะหอมแบบกลมกล่อมดีครับ สำหรับคนไม่กินกาแฟนะฮะ นี่สั่งตัวนี้เลยแนะนำนะครับ อร่อยครับ <sighs> หอมหอมนั่งจิบกาแฟชิวๆในป่ายางเนี่ย ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งครับ คือแบบตอนนี้ลมเย็นๆนะครับ แล้วก็แบบแดดลำไรลำไรนิดๆนะฮะ โอเคเลย ก็ที่ GOMUNOKI SLOWBAR นะครับ ถ้าใครจะมาตรงนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Google Map ไว้ให้นะครับ ก็ที่สำคัญเนี่ย <laughs> คือถ้าคนสะดวกก็คือต้องขับรถมานะครับ หรือจะมาด้วยรถรับจ้างก็ได้ ก็ให้เข้ามาที่นี่นะครับ มาที่นี่แล้วนะ จะมีทั้งกาแฟร้อน กาแฟเย็นเมนูอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าใครไม่กินกาแฟก็ยังมีแบบเมนูชาเมนูนมอะไรเงี้ยฮะ ลองมาดูครับผม
ถ้าใครมีเวลาว่างที่ได้แวะมาภูเก็ตหรือว่าคนภูเก็ตที่อยากหาที่พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำที่ร้านนะคะ GOMUNOKI SLOW BAR ค่ะ
อืมครับผม
ใช่ค่ะ
มาไม่ยากเนาะผมปักหมุดมาปุ๊บมันก็พามาตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เลี้ยวตรงแยกที่เขาบอกเป็นโฮมโปร
ใช่ค่ะ
อ๋อตรงนั้นเข้ามานิดเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคทุกคนวันนี้เนี่ยกาแฟอร่อยนะครับบรรยากาศดีด้วยในป่ายางนะถ้าใครนะครับเคยมาที่นี่แล้วนะครับ GOMUNOKI SLOWBAR ที่ภูเก็ตเนี่ยคอมเมนต์มาดูครับว่าเมนูไหนเด็ดนะครับผมจะได้กลับมาลองอีกนะหรือใครนะครับมีร้านชิคๆเก๋ๆหรือร้านกาแฟอร่อยบอกผมมาครับเดี๋ยวผมจะไปลองชิมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันนะครับผมถ้าใครเที่ยวภูเก็ตนะครับมีเวลาลองแวะมา GOMUNOKI SLOWBAR นะครับรับรองชิลเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง lekaround ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมจะพาไปกินกาแฟที่ไหนนะฮะเดี๋ยวติดตามกันครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ